สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง For Fink Channel นะคะ กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้ฟิงอยู่ที่จังหวัดเลยอำเภอภูเรือนะคะ ก็จริงๆที่นี่ฟิงผ่านมาก็หลายครั้งแต่ว่าไม่เคยแวะขึ้นมาเลยนะคะ รอบนี้ก็เลยมาแก้แค้นนะคะ ด้วยการขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไปติดตามดูเลยนะคะ เย้ ตอนนี้เราก็ถึงอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะมาไกลถึงขนาดนี้นะคะ อุ๊ย เดี๋ยวเราไปหาที่สแตมป์พาสปอร์ตกันดีกว่า นี่ทุกคนเราก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ ก็คนละ 40 บาทค่ะ ถ้ารถก็ 30 เราก็มากัน 2 คนนะคะ กับลุงอันแน่เหมือนเดิม ก็ทั้งหมด 110 บาท นี่ทางเข้า ตื่นเต้นมากเลย มาตั้งแต่กี่รอบไม่เคยมานะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของเรานะคะ ผู้สนับสนุน
ทุนการศึกษา
ทุนการศึกษา ไม่ใช่นะคะ ก็
ทุนการศึกษาอุทยาน
เดี๋ยวไปดูข้างบนดีกว่า เขาบอกเมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีลายเซ็นหมูป่าด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าหมูป่าจะเป็นยังไง ก็เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่นะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากได้ลายเซ็นหมูป่านะคะ ให้ขึ้นไปข้างบนเลย ก็ไม่รู้ว่าข้างบนไหนเหมือนกัน ก็ฟิงเห็นเทรนนี้มาสักพักแล้วนะ ก็คือว่าแบบถ้าใครไปตามอุทยานอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าไปล่าลายเซ็นแบบที่เป็นลายเซ็นแบบพวกสัตว์แปลกๆอ่ะ ก็คือพี่เจ้าหน้าที่อ่ะเขาจะชอบแบบว่า create ลายเซ็นของเขาให้แบบเป็นรูปสัตว์อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มีที่เอราวัณด้วยนะ
อืม
แบบว่าเป็นลายเซ็นฉลามมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
หรอ
ก็อยากไปให้เขาเซ็นอยู่เหมือนกันเพราะว่า ยังไม่เคยไปเลย อยู่ไกลบ้านอยู่ แต่ยังไม่เคยไป <laughs> ก็อันนี้มาที่ภูเรือก่อนละกันเนาะ ไปดูข้างบนกัน นี่เราเจอพี่ที่เขาเป็นแบบว่าลายเซ็นหมูป่าแล้วนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ก็เขินจังเลย
เธอจังเลย <laughs> หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อ่าพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
<laughs> พี่เขาก็จะเก่งๆนิดนึง
ใช่สั่นเลยนะเนี่ยหนาวด้วย
<laughs> นี
แฟชั่น
่
เออเออ
เป็น signature นะคะเนี่ย
ใช่เป็นสิ่งที่ต้องตามหาใช่ไหมคะ
ใช่ ดีใจมากเลย ดูดิพี่เขาแบบ ตั้งใจวาดมาก
ตั้งใจมาก
อันนี้ขี่มากี่พันตัวแล้วครับ
น่าจะร้อยตัวขึ้นแล้วค่ะมาตามปั๊มหน่อยลูก
ช่วงนี้ก็เป็นเทรนนะคะ ใครมาภูเรือก็ต้องมาหาพี่คนนี้นะคะ มาให้พี่เขาเซ็นหมูป่าให้ สวยมากสวยมากขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ฟิงก็เข้าไปเอาตราปั๊มของอุทยานมาแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้แค่ลายเซ็นของพี่หมูป่าไปนะคะ ก็นี่เลยเช้านี้ ไม่มีคนเลย มีรถนาต้าคันเดียว นี่ทุกคนหลังจากที่เราไปล่าลายเซ็นอะไรกันเรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือทางที่เราจะขึ้นไป สู่จุดชมวิวค่ะทุกคน มันไม่ใช่เล่นๆเลยนะ หนูคิดว่าจะแบบว่าชิลๆอะไรอย่างนี้ มันสูงมากทุกคนสูงจนหูอื้อตาลายไปหมดเลย ก็แต่จริงๆรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขึ้นมากันปกตินะคะ ไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้น เมื่อกี้เห็นมีรถเก๋งอะไรอย่างงี้เขาก็ขึ้นมา ระยะทางก็ประมาณ 5 กิโลนะคะทุกคน นี่ระหว่างทางก็จะมีแบบ
จุดชมวิว
จุดชมวิวอะไรอย่างนี้
จอดรถแล้วก็เดินไปอะแต่ว่ามันจะมีไฮไลท์ด้านบน
อ๋อ ก็คือเราจะต้องจอดรถนะคะ แล้วก็เดินไปดู แต่ว่าจุดไฮไลท์เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนทุกคน ก็ภูเรือนะคะ ฟิงก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านมาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าไม่เคยที่จะขึ้นมาเลยนะคะ แต่ก็เห็นว่าแบบวิวเขาสวยอะไรอย่างนี้ ยิ่งมีลายเซ็นหมูป่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นการเรียกเรตติ้งให้อุทยานแห่งชาติขึ้นมาคึกคักอีกครั้งนะ ก็นี่ฟิงก็มากับตาต้า ตาต้าเคยมากี่รอบแล้ว
ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า3 ครั้งนะครับ
ไม่ต่ำกว่า3 ครั้ง
มาตั้งแต่อายุ20ต้นๆเลยอะแล้วก็มานอนบนเนี้ย
โอ้
มีแต่หมอกมาหน้าหนาวคือมันจะครึ้มไปหมดอะอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
นี่เป็นยอดเขาแล้วขึ้นมาสูงมากเคยที่จะขึ้นมานอนอยู่ ที่นี่ก็จะมีเอกลักษณ์ของหินที่เป็นรูปร่างต่างๆเนี่ย
เออ นี่ไงหินเต่า
ให้ดูหินเต่า
นี่ค่ะทุกคน ระหว่างทางนะคะ มันก็จะมีหินรูปร่างต่างๆแบบเนี้ย อันนี้คือเขาบอกว่าเป็นอะไรอะหินเต่า ดูดีว่าเหมือนเต่าไหม ก็เหมือนอยู่นะ เหมือนไหมทุกคน น่ารักอะ อ๋อ ก็คือมันเป็นมุมมองของแต่ละคนนะคะ ว่าแบบเราจะเห็นสิ่งนี้เป็นรูปอะไร ก็คือถ้าเรามองจากมุมเนี้ย ก็จะเป็นเต่าเนาะ ดูดิ เขาก็ มีนักท่องเที่ยวมากันนะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็น กลางสัปดาห์ก็ตาม นี่หินเต่าหินเต่า น่ารักอยู่ นี่ทุกคนได้เซลฟี่กับหินเต่าเรียบร้อย ก็ ถือว่า น่ารักอยู่นะคะ แล้วก็ จะบอกว่าตอนนี้เป็นเดือน พฤศจิกายนแล้วค่ะทุกคน อากาศเย็นสบายมากนะคะ ทั้งภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน อุณหภูมิก็กำลังลดลงอย่างชัดเจนเลย ก็เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวแบบ เริ่มเดินทางแล้วนะคะ ฟิงเองก็เหมือนกัน แล้วก็ กำลังจะ เดินทางไปที่ไหนสักแห่งแหละค่ะ ทุกคนแต่บอกไม่ได้นะคะ เป็นความลับ เอาค่ะทุกคนเดี๋ยว เดินทางต่อ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เราเพิ่งขึ้นมาน่าจะประมาณครึ่งทางได้นะคะ เราก็จะเจอวิวแบบนี้ นี่น่าจะเป็นการทำไร่ทำสวนของชาวบ้านนะคะทุกคน นี่ อะไรเอ่ย
บัวตอง
บัวตองบานแล้วนะจ๊ะ คิดถึงแม่ฮ่องสอนขึ้นมาเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะทุกคนช่วงพฤศจิกายนนี้แล้ว ก็อากาศช่วงนี้ถือว่ากำลังเย็นเลยนะคะ ไม่หนาวเกินแล้วก็ไม่ร้อนเกิน ก็ถ้าใครที่กำลังจะแบบ ขึ้นเหนือหรือว่า ไปอีสานก็ถือว่า อากาศกำลังดีเลยนะคะ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวน่าจะกำลังเดินทางกันและ ฟิงก็เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยว ขึ้นไปดูอีกนิดนึงดีกว่านะว่าจุดไฮไลท์ที่แบบว่า ทุกคนต้องมาเช็คอินจะเป็นยังไง นี่นะคะทุกคนพอเราเอารถมาจอดตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องเดินไปที่ยอดภูเรืออีก1 กิโลนะคะคือตรงนี้ตรงนู้น อีก200 เมตรก็จะเป็นผาโหลยน้อย ใช่ไหมฟิงอ่านถูกไหม หรือว่าเราจะขึ้นรถสองแถวก็ได้ ไม่รู้ค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูก่อนฟิงก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน อุ้ยพี่เจ้าหน้าที่นะเขารู้จักอันแน่อันทัวร์ว่ะ <laughs> อุ้ยพี่เขากำลังกินข้าวเลย
เอาเรียกชื่อก่อนกินข้าวข้าว
มา
ไปไหนครับขอบคุณครับกินมา
อุ้ย
นี่ครับ
แล้ว
เอาเลยค่ะหนูกินแล้วค่ะ
แต่น้ำลายไหลนะเนี่ย มื้อพิเศษ
มา
อุ้ย
เอาเลยลอง
มีแมลงด้วย
มีแมลงด้วย
อ่ะชิมนิดนึง
เป็นตาแซ่บเนาะ
ชิมนิดนึงนะครับ
เอาเลยชิมเลย
น้ำลายไหลนะ
ให้น้าชิมซะหน่อยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขอโทษนะครับพี่
ส้มตำครับส้มตำนี่เขาเรียกว่า
เออ
แด้
ตัวแด้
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 นะครับ
ต้องกินนะ ถ้าเขาเรียกกินอ่ะ เขาถือนะ
ต้ม ไก่เหรอครับเนี่ย
นี่ไก่นะ
ใช่ ครับ
ต้มไก่
มื้อเที่ยงก็จะเอากับข้าวมารวมกันแล้วก็เอาข้าวเหนียวมา
ครับครับ
นี
ก็เป็นโซนแถวภาค
่
วัฒนธรรมการกินของโซนภาคอีสานเหนือเนาะ ครับ
โซนอีสาน
ดูสิ
ครับ
เป็นอีสานนะ
เพราะว่าร้านค้านี่ก็จะหายากหน่อยหนึ่งถ้าเกิดขึ้นมาข้างบนอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว
ต้องลงไปข้างล่างนะ
เขายังไม่เปิด
อ๋อ
เต็มที่นะ
เป็นตัวอยู่ตรงนี้ครับ
ครับเปิดเต็มเต็มนี้ช่วงไหนพี่
ก็น่าจะกลางกลางเดือนไปนั่นครับเพราะว่าลานจอดรถอะไรก็ยังไม่เสร็จอยู่
กลางเดือนนะ
อ๋อ ช่วงนี้กำลังแบบปรับปรุงนะคะ
ปรับปรุงอยู่แต่ว่าทันหนาวแน่นอน
ยังไม่เต็ม
หนาวยังคะพี่ตรงนี้
โหหนาวแล้ว
หนาวแล้วเนาะ
โอ้
หนาวแล้ว
กลางคืนนี่กี่องศาพี่
ดูดิ
กลางคืนมันอยู่ 13
สิบปลายๆนะ 13โอ้โห
13 องศา
13 องศา
ว่าแล้วกันแต่ละคนใส่เสื้อกันหนาว ควันออกปากอะเนี่ย
<laughs> นี่ขนาดแบบ บ่ายๆเที่ยงๆนะ ยังเย็นเลย
ครับ
โอเคค่ะทุกคน
เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปเที่ยวกันนะพี่นะอันนี้หลานสาวสวัสดีครับ
ครับ ผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ นี่ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติผาโหลยน้อยนะคะ ใช่ไหมหนูออกเสียงถูกไหม
ผาโหลนน้อย
ผาโหลนน้อยนะคะ
ก็คือตรงนี้เป็นไปจุดชมวิว อุทยานภูเรือ แล้วมันก็จะไปตรงผาโหลนน้อยได้ ระยะทางไปเส้นทางเนี่ยก็740 เมตรประมาณเกือบกิโล
ว้าว
ถือว่าเรามาเดินเอาบรรยากาศ
เนาะ
สูดกลิ่นไอให้เต็มปอดเพราะเราเหนื่อยเนี่ยใช่ไหมมันก็ต้องเพิ่มการหายใจขึ้นใช่ไหม
ใช่
เราเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไปเราออกซิเจนเข้ามาเต็มๆเลย จริง
นะ ตอนนี้รู้สึก
นาตาชอบเดินเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สูดโอโซน
เออ แบบเต็มปอดมากนะคะทุกคน
แต่ว่าคนที่เดินไม่ไหวมีบริการรถสองแถวตรงข้างหน้าเนี่ยก็คือไม่กี่บาทหรอก
สองแถว 10 บาทนี่หนูเห็นละ
ถูกๆ แต่ถ้าได้เดินเนี่ยได้อยู่กับหมอก
ใช่ทุกคนเห็นไหม
เนี่ย
นี่คือหมอก
เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้นะ
โอเคค่ะ
มันจะมีผ่านรถน้อยจะไปก็คือแนะนำว่าให้ไปทั้งสองจุด ก็คือแค่ตรงนี้แค่50 เมตรแค่นิดเดียวเองแล้วก็ย้อนกลับมาหน่อยแล้วก็ไปตรงนี้อีก650 เมตร
โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคนเดินมานิดเดียวนะคะ ผาหล่นน้อย นู่นนะคะเป็นวิว
ตรงนั้น
ก็จะมีศาลาอย่างนี้ให้เราไปดูวิว หุยแต่
จะมีเดินขึ้นไป
อากาศดีมากเลยอะนะเนาะ
นี่หมดแล้วว่าดี
แบบหูลมเย็นสบายเลยกลางวันนี่ใช้ได้แต่กลางคืนก็อีกเรื่องหนึ่ง
13 องศา
13 <laughs> องศา
โอเคนะ
ใช
ปกติถ้าเกิด
่
22นี่คือหนาวจัดนะ
เนาะ
มีน้อยกว่าอีก10 องศา
อุ้ย
สวย
สวยมาก
นี่คือมันเปิดไงต้นไม้ไม่มีบัง
ว้าว
ข้างล่างก็เดินได้อีกหน่อยถ้าเกิดจะสมมติว่าต้นไม้ไม่บัง แต่ว่ามันธรรมชาติ
นี่มีทางลงข้างล่างด้วยนะคะทุกคนนิดนึงนิดนึง นี่ทุกคนจากจุดชมวิวนะคะเราสามารถเห็น ตัวเมืองภูเรือได้เลย นี่เลยทุกคน signature
หมอกลอยขึ้นมาเลย
ดูดิหมอกกำลังลอยขึ้นมานู่นนะคะก็จะเป็นที่ที่เราเดี๋ยวจะต้องเดินไปแล้วนะ
เป็นไฮไลท์ใช่
เป็นไฮไลท์
มันอยู่เขาลูกนึงไงผาหลุดน้อยแล้วตรงนู้นก็เป็น
เนาะ
จุดชมวิวของภูเรือเห็นมันเรือไหม
ใช่
อันนี้เป็นชะแง้นเลยนะ
เหมือนเรือเนาะ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นหน้าเรือนะ ภูเรือ
อย่างนี้นี่เอง
พี่คิดว่าเขาเรียกจากจุดนี้แหละเหมือนไหมล่ะ
<laughs> เหมือน
แต่ถ้าดูดีเหมือนเรือดำน้ำนะ
เออใช่ คล้ายๆอยู่นะทุกคน
เริ่มโดนด่าแล้ว
เอ้ยมันก็เหมือนอยู่
ชะแง่นไหมว่ามันชะแง่นเงยขึ้นไปมานะคือเราต้องเดินขึ้นเขามันเป็นชะแง่นแบบเป็นลานหินเรียบๆแล้วก่อนไม่แน่ใจว่าเขาให้กางเต็นท์หรือเปล่าแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วมั้ง
เอ อ <laughs> อืม ดูสิ หรอ
ใช่เพราะว่ามันแออัดแล้วมันก็บังทัศนียภาพไง
เข้าใจได้
คนมันสูง
ทุกคน ช่วยเป็นพยานหน่อยนะต้าเขาบอกว่า ภูเขาลูกนั้นคือ ภูกระดึง
ถ้าลุงแน่พูดผิดแสดงว่าลุงแน่ไม่เคยมาเฮ้ย
<laughs> ทำไมเขามั่นใจขนาดนั้น ทุกคน ใครที่เดินป่าบ่อยๆอันเนี้ย
เดี๋ยว ใช่หรอ
มันคืออะไรนะ คือต้นอะไร
ดอกหญ้าไง
มันน่ารำคาญมากเลยอะทุกคนแบบว่ามันทิ่มเจ็บขาหมดเลย เมื่อกี้เราคุยคอนเทนต์ภูกระดึงใช่ไหม จะบอกว่า ฟิงยังไม่ได้ไป แล้วก็ อยากมากเลยอยากไปทำคอนเทนต์ภูกระดึง ตึงทั้งตัว <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดโหไปกันนะมันก็
ไปกับฉันฉันต้องเดินตอนเย็นด้วย
อีก feel นึงอ่ะนะเขารีบเดินใช่ไหมเราก็จะไม่ได้แบบตะละตะแต่
เธอไม่ต้องจ้างลูกหาบหรือว่าจ้างฉันอ่ะไอ้เธอไปกับฉัน
อ๋อ หรอ
โถ่
อืม
โถ่ภูกระดึงขึ้นมาแล้ว
ก็ แต่นาตาแบบแข็งแรงจริงนะคะอันนี้ ยอมรับ ก็อยากหาเพื่อนอ่ะอยากมีเพื่อนไปเดินด้วยอ่ะ
ไปแฟนคลับคืออยากไปกับเธอ
ใคร สนใจนะคะ ไปเดินด้วยกันก็ ทักมาได้ค่ะ ถ้าแบบเป็นสาวๆสวยๆนี่น้า เลี้ยงตลอดเส้นทาง <laughs> กินดีอยู่ดีนะคะทุกคนไม่ต้องห่วง ส่วนฟิงก็จะได้อานิสงส์นั้นไปด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคนเป็นเส้นทางธรรมชาติที่ สวยงามมาก
มีหมอกแล้วนะ
หมอกก็ลง โอ้มันอยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะ อุ้ย
เป็นเกล็ดไอ้น้ำค้างเนี่ย
ดอกอะไรเนี่ย มันเป็นละอองแบบ
ลองน้ำค้างน้ำหมอก
น้ำค้างเลยอ่ะถ้ามันหนักอีกนิดหนึ่งนี่น่าจะเป็นในนี่เนาะ
แม่คันนี้
แม่คะนิ้งนี่ ไปค่ะ
นี่ไงพี่ปิ๊ง
เนี่ยตลอดเส้นทางเราก็จะได้
ดู
เจออะไรแปลกๆนะคะได้เรียนรู้ดูดิสวยเนาะ
บ้านเรายังไม่มีอย่างนี้นะอันนี้มันเหมือนเพชรเลยอ่ะ
<laughs>
ดูดิน้ำค้างติดอยู่ในมือ
มันเป็นน้ำค้างที่ติดอยู่กับแมงใยแมงมุมนะคะทุกคน สวยเนาะ คือถ้าอากาศอย่างเงี้ยนะเดินทั้งวันก็ชิวๆอ่ะ <laughs> แต่ถ้าเดินขึ้นเนินก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เนี่ยค่ะทุกคนถ้าเป็นแบบว่าเส้นทางธรรมชาติใช่ไหมเขาก็จะแบบ ติดป้ายอย่างเงี้ยเอาไว้ให้เราอ่านให้เราศึกษานะคะว่าต้นอันนี้มันคืออะไรมันเป็นยังไงนะทำไมมันถึงขึ้นที่นี่แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร QR code อย่างเงี้ยทุกคนแบบไปสแกนอ่านว่าสะดวกสบายมากแล้วดูดิ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนแบบว่า พวก มอสเฟิร์นอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นเพราะอากาศมันเย็นไงทุกคน กับข้าวครับกับข้าว ล้อเล่นค่ะทุกคนพูดมั่วนะคะไม่รู้มันกินได้หรือไม่ได้ แต่อุทยานเขาไม่ได้น่าจะให้เก็บอะไร <laughs> อันนี้ก็เดินกันต่อไปค่ะทุกคน ระยะทางประมาณ1 กิโล แต่มันเป็น1 กิโลที่ชิวๆนะ
What is this?
เนี่ย What? Oh my gosh. It is อะไรนะ
ลูกสน
เออ ลูกสน
โดดเด่นอ่ะมันมีสนสามใบ
ใช่ค่ะ ยิ่งสูงยิ่งมีนะคะ ทุกคนสนสามใบ
ถ้าไม่สูงจริงอะไรเงี้ยสนสามใบไม่ขึ้นนะ
ใช่แล้ว ถ้าเห็นสนสามใบอย่างเงี้ย คือแบบ รู้เลยว่าอันนี้คือ
ไม่สูง
ที่เราอยู่ในที่สูงมากๆ
นู่น พี่ปิ๊งนู่นนู่นที่เราต้องไปนู่น
โอ้
นู่น
เริ่มไม่ชิลแล้วทุกคนเห็นข้างหน้าไหม
นู่นไป
<laughs> เห็นไหม เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปตรงนั้นนะคะ แต่เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ขึ้นเขาไปหนึ่งลูก
เอาละทุกคน เห็นบันไดนี้ไหม อันนี้คือจุดเริ่มต้น ของการเดินขึ้นเนินนะคะ แต่อันนี้ก็คือ เรียกว่าเป็นทางเดินของ น้องๆอนุบาลหรือน้องๆประถมนะคะ <laughs> นี่ขิงเลย หลังจากที่เราไปเดิน มา หลายหนหลายแห่งนะคะ โอ้ยทุกคนมันเร็วมาก ก็คือตอนนี้ เราจะถึงแล้ว มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ไปไปไปเราจะเห็น วิวที่ สวยสดงดงามกันแล้ว ตื้อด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 ื้อ <laughs> นี่ ทำซาวเองเลย เอาละเอาละนาเขาชี้แล้ว ชี้โบชี้เบอะไรไม่รู้ ไปก่อน ขณะนี้นะคะ อุณหภูมิบนภูเรือ คือ อ้าว เมื่อกี้15 17 15 17 <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าจะบอกว่า feel like จริงๆ คืออากาศดีมาก เย็นมาก เมื่อกี้ฟิงเดินมาจากข้างล่างนั้นนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเดินชิลๆ แบบว่าบรรยากาศกำลังดีอ่ะ ไม่ร้อนแล้วก็ ไม่หนาวเกิน พอได้เหงื่อนิดหน่อยนะคะ นาต้าเขาบอกว่า อันนี้เป็นต้นไม้ของ พระเทพใช่ไหม พระเทพท่านมาปลูกเอาไว้นะคะทุกคน
สนสามใบ
ส่วนสามใบ ไหนไปดูข้างหน้านิดนึง โอ้ จริงด้วย จริงฟิงเป็น ลูกแก้วสิรินธรนะคะ เป็น เรียนโรงเรียนของพระเทพ โอ้ วันที่ 23 มิถุนา 2554 จะบอกว่า สวนสามใบนี่มันจะขึ้นในเฉพาะ บนที่สูงนะคะ ที่อากาศเย็นๆอย่างนี้ ดูสิ มันรู้สึกสบายตาสบายใจเนาะเวลาเห็นอะไรอย่างเงี้ย นู่น แต่ไม่รู้ว่าข้างบนอันนั้นคือเมฆอะไร <laughs> มันเย็นแปลกๆอ่ะ ก็ถ้าใครจะขึ้นมาเที่ยวบนนี้นะคะ ก็ประมาณ กลางเดือนพฤศจิกาเนาะ กำลังดีค่ะ เขาก็กำลัง
เริ่มต้นฤดูการท่องเที่ยวฤดูหนาวแล้วหนาวกว่านี้เยอะน่าจะประมาณ องศาก็จะได้
ใช่ค่ะ เพราะว่า
ยิ่งปีใหม่น่าจะแบบมีลุ้นกับแม่แคนนิ้งเลยอ่ะ
แค่นี้ก็ถือว่าแบบหนาวแล้วอะ
ครับ แต่วิวตรงนี้กว้างนี่ครับประมาณ
มา
90 องศา 180 องศาดีกว่า
เอาละเอาละ
อยากดูภูอะไรเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
ไหนภูกระดึงของน้าคะ
นี่ไง <laughs> ไหนวะหายไปแล้ว หายไปมองแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้วดูดิ
จริง อันนี้เรื่องจริงนะคะคือหมอกลงแล้วทุกคน
ไม่มีไม่มีแล้วอ่ะ
เมื่อกี้ยังไม่มีอยู่เลยอะ
โอ้ดู ลุ่งเลย
ไหน อันไหนภูไหน ภูไหน
ยังไงภูโป่งไง
<laughs> โอ้ยยังมัน
ยังมันอยู่ข้างหลังนู้นมันมีมันอันนี้มันเป็นภูหาดไทยนี่ไง
ยังไม่ใช่นะคะทุกคน
ภูข้างนี่ภูเปาะภูปู
โอ
ภูผาโลน้น้อยนี่ไงมันก็มีบอกนี่ไง
ย เอออ่ะ
เขียว นี่ภูเขียว
ก็อันนี้นะคะ ก็จะเป็น
ภูผากบ
พี่เจ้าหน้าที่นะคะ
ภูเขาดง
เขาก็จะมาทำไว้ว่าแบบ
ให้ความรู้มา
เวลาเราแบบสงสัยว่า เอ๊ะ อันนั้นมันภูอะไรอะไรอย่างนี้ ถึงไม่มี ใครบอกเรานะคะ ก็ <laughs> มีข้อมูลตรงนี้ ช่วยให้เราได้รู้นะคะ
จะไปบนยอดภูเรือนี่ยังไม่ถึงนะต้องอีก15 เมตรนะ
อ๋อ ยังไม่ถึง
นั่นแหละ
โอ้ทุกคนวิวตรงนี้คือ งามแฮง ดูดิ สวยมาก ไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม มันคือเสียงใบไม้หรือเสียงต้นไม้ก็ไม่รู้อ่ะ หรือคนดูอาจจะได้ยินเสียงลมอู้อู้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขึ้นมาก็จะมีพระนะคะ ให้เราไหว้ อะไรกันด้วย ก็ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ฆ้อง แล้วเราจะทำการตีคล้องกันนะคะ เพื่อ ความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต จะตีทีเดียวให้ดังๆสถานภูไปเลยนะคะทุกคน ร้อยค่ะเพื่อเราจะแบบว่ามีชื่อเสียงเลื่องลือระบือไกล
ในสิ่งที่ดี
ในสิ่งที่ดีใช่ค่ะในสิ่งที่ดีป่ะ อันนี้นะคะก็เป็น กิมมิคเล็กๆนะคะให้เราได้เรียนรู้นิดนึง
เวลาเข้าป่ามีรอยเท้าเนี้ยให้ศึกษาไว้
เป็นรอยเท้านะคะ อันนั้นนะคะ
ในพื้นที่นี้อาจจะไม่มีหรอกแต่เกิดสมมุติเราเข้าไปในโซนที่มีสัตว์ป่าพลุกพล่านหรือว่าอาศัยอยู่เงี้ยหรือว่าแบบสัตว์ป่าออกมาหากินเนี้ย เราจะได้รู้ว่าเป็นสัตว์อะไรควรที่จะอยู่ใกล้ไม่อยู่ใกล้อย่างช้างเนี่ยอันตรายที่สุด
อืม ใช่ค่ะ
ช้างนี่อันตรายมากๆ
นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฟิงจะต้องเรียนรู้เหมือนกันนะคะอย่างอันนี้ก็เป็นรอยเท้าช้าง
แต่สู้นี่ก็แทบจะไม่เจอแล้ว
<laughs> เออ กระสู้
สมเสร็จนี่ก็ไม่เห็นตัวจริงนะ
สมเสร็จนี่
กระทิงเห็นอยู่
หายากมากนะไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่า
กระทิงเขาใหญ่ไอ้คอแผงม้าเขาแผงม้ามีอยู่
กระทิง อุ้ยอันนี้เห็นบ่อยค่ะควาย
ควาย วัวแดง
วัวแดงวัวแดง
กวางก็เห็นอยู่
กวางนี่อันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะจริงๆในป่าอะไรเงี้ย
กวาง เรงหาแล้วต้าเคยเห็นรอยแต่ไม่เห็นรอยตีน
เก้ง หรอ
นี่ตัวนี้คือไฮไลท์ของที่นี่ที่เขาเซ็นให้เรา
อุ๊ย หมูป่า ฮ่าฮ่า
กระจงเคยเห็นอยู่
นาตาชอบ กระจง
เสือโคร่งนี่ไม่เคยเห็น
อืมกระตงกระต่าย
กระต่ายยังเคยเห็นกระต่ายเห็นกระต่ายป่าเขาเดินตัดหน้าอยู่
โอ้ย เนี่ยมันมีระหว่างทางอ่ะ
ก็ยาว
เออน่ารักดีอ่ะ เสือ เสืออะไรเนี่ยเสือลายเมฆเหรอ
ไม่ได้ลองแล้ว
โอ้แล้วเราจะรู้แยกสายพันธุ์ได้ขนาดนี้เลยเหรอเสือป่า
ก็เป็นสิ่งที่เราศึกษาแบบคร่าวๆจริงๆมันไม่ได้เป๊ะขนาดนี้เพราะว่าบางทีมันเหยียบไปเลยในพื้น่ดินเนี่ยมันก็เป็นรอยบางๆบางทีถ้าดินที่มันไม่เปียกมันก็ไม่เห็นหรอก
ดูสิ อืม ใช ถูกต้อง
เห็นรอยหากินอยู่เงี้ย
จริงๆ พอถึงในความเป็นจริงเนี่ยรอยเท้ามันก็จะไม่ได้แบบ เป็นอย่างเงี้ยหรอกทุกคนมันก็จะแต่ถ้าคนเขาดูเป็นอะเนาะเขาก็จะรู้คนที่อยู่ในป่าเนาะ
แล้วแต่แบบ อืม
จริงนะชอบแบบว่าไปนั่งฟังแบบ ผู้ใหญ่ที่เขาแบบ <laughs> เข้าป่าอะไรเงี้ยเนาะ
มีประสบการณ์ เล่าให้ฟัง
มีประสบการณ์ทางด้านการเข้าป่าอะไรเงี้ย
ใช้ชีวิตในป่า
จริงคือแต่ละคนที่นาไปเจอเนี่ยของจริงนะทุกคน
ไปคนเดียวมาแล้วมันคือไม่มาเป็นกลุ่มไม่นั่งคือไปต้องนั่งแบบ คนเดียวแบบคนที่ไปในป่ามันจะตะโกนสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้มันจะมีความเชื่อ แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาห้ามเขาเตือนแล้วก็สิ่งที่เขาเจอเงี้ยมันหลากหลาย
ใช่ ใช่ค่ะ
พอเข้าป่ามืดปั๊บเนี่ยเราไม่รู้หรอกใครเป็นใครบางทีเนี่ยเรื่องลี้ลับมันก็
อืม เราต้องเชื่อฟังเขาอะเอาง่าย
เพราะบางคนอ่ะเขาบอกว่า ไปแล้วก็แบบ ประมาณว่า เราเนี้ยเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็บางกลางคืนอ่ะกลางคืนเราก็ไม่รู้ว่าป่าแห่งนั้น
ๆอืม
มีอะไรหรือเปล่าเนี้ยแต่ก็หลายๆจากหลายๆข่าวที่เคยเห็นอยู่มันก็
อืม
ทำให้บางคนเข้าใจผิดกันไปด้วยกันเงี้ย
อืมอืม
แต่ไม่รู้ว่าไปด้วยกันอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
ใช่ มันก็ มีทั้งอธิบายได้แล้วก็อธิบายไม่ได้
และอธิบายไม่ได้ เพราะว่าไปที่นู่นแล้วมันไม่มีอะไรจะให้พิสูจน์เยอะนอกเหนือจาก
ใช่
สมาธิแล้วก็คือความไม่วอกแวกของจิตใจเพราะว่างั้นมันอาจจะหลุดได้เขาบอกเลยต้องนิ่งเอาไว้เพราะว่าคืนมันดังเราไม่รู้อะไรเป็นอะไรเพราะมันมืด
อืม จริงเรื่องจริง ฟิงเข้าป่าไปครั้งหนึ่งตอนกลางคืนอ่ะก็แบบก็เข็ดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่กลัวนะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนก็แก้ข่าวนะคะ แก้ข่าวอันที่ ภูอันเมื่อกี้นะคะ ที่น้าบอกว่าเป็นภูกระดึงนะคะ จริงๆเป็นภูหลวงนะคะ ก็ถามเจ้าถิ่นแล้วนะคะ ก็คือน้านี่
มีความทรงจำไง
มั่วนะคะ ไปจำมาจากใครก็ไม่รู้ ก็นี่แหละค่ะทุกคนก็ คลิปมาภูเรือก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวฟิงจะออกเดินทางอีกแล้ว
จะมา
<laughs> น้าเขาเป็นไรอะ
แหนมแหนม
ทำอะไร ช่วงนี้จะบอกว่าฟิงกับนาต้ากินแซ่บนะคะ หน้าก็เลยจะแบบบานๆนิดนึง <laughs> นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวเดินทางกันต่อนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปถึงไหนไปทำอะไรกันต่อ ฝากติดตามด้วยนะคะ